จ้าวฝูตอนที่ 228 ปีศาจซ่อนเร้น เมื่อเซียงเสาเทียนเห็นจ้าวฝูเดินเข้ามาหาเขา พร้อมด้วยบรรยากาศแห่งการฆ่าฟันอันเข้มข้น เขาก็รู้สึกกลัวจับใจเป็นอย่างมาก เขารีบถอยหลังไป 2-3 ก้าว แต่หลังจากที่รู้ตัวว่าแม้กระทั่งไพ่ตายของเขาก็ยังไม่ได้ผลกับจ้าวฝู เขาก็คงจะไม่สามารถเอาชนะจ้าวฝูได้แล้ว ดังนั้นเขาจึงรีบพุ่งออกไปด้านข้าง และเลือกที่จะวิ่งหนีในทันที จ้าวฝูก็เคลื่อนไหวตามไปติดๆ และเปลี่ยนเป็นเงาสีดำพุ่งเข้าใส่เซียงเสาเทียน ดาบของจ้าวฝูก็บรรจุไว้ซึ่งปราณดาบอันแหลมคม ในขณะที่มันฟันเข้าใส่เซียงเสาเทียน เซียงเสาเทียนตกใจกลัวเป็นอย่างมาก และทำได้เพียงแค่พยายามใช้เงาของตนเองเพื่อป้องกันการโจมตีของจ้าวฝู ในการตอบสนองนี้จ้าวฝูก็แค่นเสียงออกมาอย่างเย็นชา และทุ่มพลังทั้งหมดเข้าไปในการโจมตีครั้งนี้ ส่งให้เซียงเสาเทียนกระเด็นออกไปอยู่หลายก้าว แน่นอนว่าเขาสูญเสียความสมดุลและเอนตัวไปข้างหลังเล็กน้อย ดาบอสูรนภาจึงเปล่งแสงเจิดจ้า จ้าวฝูก็คว้าโอกาสนี้แทงเข้าใส่ลำคอของเซียงเสาเทียนทันที การโจมตีนี้ได้แผ่กลิ่นอายที่อันตรายเป็นอย่างยิ่งออกมา ส่งผลให้ขนของเซียงเสาเทียนตั้งชัน และเขาได้เอียงคอและศีรษะไปด้านข้างด้วยพลังทั้งหมดของตนเองที่มี เซียงเสาเทียนถึงกับร้องออกมาด้วยความหวาดกลัวดังสนั่น แม้ว่าเขาจะหลบการทะลวงลำคอได้ แต่เขาก็ยังถูกโจมตีที่ไหล่ เลือดก็ได้สาดกระเซ็นออกมา ย้อมไหล่ของเขาให้กลายเป็นสีแดงในทันที จ้าวฝูตั้งใจมั่นว่าจะสังหารเซียงเสาเทียน ดังนั้นเขาจึงไม่แสดงความเมตตาของเขาออกมาเลย ดาบของเขาที่แทงออกไปได้พลิกไปด้านข้างในทันใด และพยายามที่จะตัดหัวของเซียงเสาเทียน ภายใต้การถูกกระตุ้นจากความเจ็บปวด เซียงเสาเทียนได้ปลดปล่อยพลังทั้งหมดของเขาออกมาด้วยเงาและกระแทกดาบของจ้าวฝูออกไป ในขณะเดียวกันจ้าวฝูก็หยิบยืมการเคลื่อนไหวนี้เพื่อกระโจนออกไปและหมุนตัวในอากาศ ก่อนที่จะฟาดดาบลงมายังเซียงเสาเทียนด้วยความรุนแรง เมื่อเห็นเช่นนี้แล้ว การแสดงออกของเซียงเสาเทียนก็เริ่มโหดร้ายขึ้น ในขณะที่เขายกเงาขึ้นมาและพยายามป้องกันตนเอง เคร่ง เกิดเสียงปะทะกันดังสนั่นออกมา ในขณะที่ทั้งสองรุมรันเข้าใส่กัน ส่งผลให้เกิดลมพายุรอบๆตัวของพวกเขา ดาบอสูรนภาก็ถูกป้องกันโดยเซียงเสาเทียนอีกครั้ง ในขณะที่ดาบของจ้าวฝูก็ถูกกระแทกออกมา ส่งผลให้เซียงเสาเทียนรู้สึกยินดีอย่างล้นพ้น มือของเขาก็จับเงาด้วยพลังทั้งหมด และได้ยกเงาขึ้นมาอีกครั้ง เตรียมที่จะโจมตีจ้าวฝู แต่อย่างไรก็ตาม ในเวลานั้นเองจ้าวฝูก็ได้ชักดาบสีแดงโลหิตออกมาจากเอวของเขา ด้วยความเร็วราวกับสายฟ้า และแทงไปที่ข้างหน้าในทันที ชึบ โลกนี้ดูเหมือนจะหยุดนิ่ง ในขณะที่ดาบสีแดงโลหิตได้ทะลวงผ่านหน้าอกของเซียงเสาเทียน เข่าของเซียงเสาเทียนก็อ่อนลง สายตาของเขาก็มืดดับลงในขณะที่เขาตายไป ดาบอสูรนภากระเด็นขึ้นไปในอากาศและตกลงมา จากนั้นก็ปักลงบนพื้น ซึ่งทำให้อสูรนภาไม่ค่อยพอใจ เมื่อเห็นดาบภูตผีแห่งการเข่นฆ่าในมือของจ้าวฝู มันน่ารำคาญเป็นอย่างยิ่งที่จ้าวฝูโยนมันทิ้งเพื่อที่จะทำแบบนี้ ในทันทีที่เซียงเสาเทียนตายลงไป เมืองศิลาสูงก็ได้หยุดการต่อต้าน นี่เป็นเพราะว่าจากกองกำลังของเมืองศิลาสูง มีเพียงทหารบางส่วนเท่านั้นที่เป็นทหารจริงๆ และส่วนใหญ่ก็เป็นชาวเมือง เมื่อหลอดของพวกเขาตายไป พวกเขาจะต่อต้านทำไมกันล่ะ หลังจากที่การต่อสู้นี้ได้ผลสรุป ผู้ที่รอดชีวิตก็ได้ยอมจำนนแล้ว จ้าวฝูจึงไปยังห้องโถงของเมือง และเลือกที่จะพิชิตเมืองศิลาสูง เขาถึงกับรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากที่พบว่ามันเป็นเมืองในระดับทองจริงๆ ซึ่งถือว่าดีมากเลยทีเดียว จ้าวฝูรู้สึกยินดีเป็นอย่างมาก ในขณะที่เขาเดินออกมาจากห้องโถงของเมือง และมองไปที่ผู้คนที่ยอมจำนนต่อเขา เขาจึงถามไปยังไปฉีว่า ความสูญเสียของฝ่ายเราเป็นอย่างไรบ้าง ไปฉีก็ประสานมือคารวะในขณะที่เขาตอบว่า ฝ่าบาท มีทหาร 2,718 คนได้รับบาดเจ็บ และตายไปทั้งหมด 256 คน เมื่อได้ยินเช่นนี้ จ้าวฝูก็ถอนหายใจออกมา เฮ้ย นี่ถือว่าเป็นความสูญเสียที่หนักที่สุดที่พวกเขาเคยได้รับมาเลย จากจุดเริ่มต้นนั้น เขาได้พยายามลดการบาดเจ็บและล้มตายให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะอย่างไร เพราะทหารเหล่านี้ก็ได้รับใช้เขาอยู่ จ้าวฝูจึงไม่ต้องการเห็นพวกเขาตายจริงๆ จ้าวฝูก็รู้ดีว่าการต่อสู้ที่เกิดขึ้นนั้น มันโหดร้ายเป็นอย่างยิ่ง เขาจึงถอนหายใจออกมา ก่อนที่จะสั่งให้เก็บศพทหารของต้าฉินไป เพื่อทำการฝังศพอย่างถูกต้องเมื่อพวกเขากลับไปยังเมือง จากนั้นจ้าวฝูก็สั่งให้ยกเลิกโลกภูตผีทมิฬทันที ในขณะที่ทหารของต้าฉินก็ได้มัดทหารที่ยังเป็นอัมพาตจากความหวาดกลัวเอาไว้ หลังจากนั้นก็เทน้ำเย็นเพื่อปลุกพวกเขาขึ้นมา เมื่อตื่นขึ้นมาแล้ว พวกเขาก็พบว่าเมืองศิลาสูงถูกยึดครองไปแล้ว การแสดงออกอันน่าเกลียดได้ปรากฏขึ้นมาบนใบหน้าของเหล่าทหาร ซึ่งทหารส่วนใหญ่ตัดสินใจที่จะยอมจำนน แต่อีกกว่า100คนนั้นได้เลือกที่จะตายแทนที่จะยอมจำนน พวกเขาได้เรียกร้องให้ปล่อยตัวพวกเขาเพื่อที่จะแก้แค้นให้กับเซียงเสาเทียน จ้าวฝูก็ไม่สนใจกับคนพวกนี้เท่าไหร่นัก พร้อมกับสั่งให้ประหารคนพวกนี้ทันที เมื่อรวมกับคนพวกนี้แล้ว เมืองศิลาสูงถือได้ว่าสูญเสียผู้คนไป 5,879 คน ในตอนนี้ก็มีผู้คนเหลืออยู่ 110 คน ฝ่ายของจ้าวฝูได้รับเงินราวๆ100,000 เหรียญเงิน พร้อมกับมีพืชผลและอุปกรณ์อีกเป็นจำนวนมาก นอกจากคนแล้วจ้าวฝูก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายนัก เขามอบเงินให้เป็นรางวัลกับทหารของเขา และเพราะว่าในตอนนี้มันดึกมากแล้วจ้าวฝูจึงตัดสินใจที่จะพักที่นี่ก่อน และคาดว่าจะสังหารกลุ่มสำรวจ2กลุ่มที่เหลือในวันถัดไป ไม่ช้าหลังจากนั้นจ้าวฝูก็ไปดูศพของเซียงเสาเทียน และพบว่ามันเป็นระดับ SS จ้าวฝูจึงหยิบแหวนมิติของเซียงเสาเทียนออกมา ก่อนที่จะเก็บศพของเขาเข้าไปในแหวนแห่งราชา นอกจากอาหารและอุปกรณ์บางอย่างแล้วจ้าวฝูก็ยังพบไอเทมที่ดีอีกหนึ่งชิ้น ซึ่งทำให้เขาพึงพอใจเป็นอย่างมาก นั่นก็คือ สูตรยา ปีศาจซ่อนเร้น ส่วนประกอบที่จำเป็น เถ้าไพทมิน ไม้เผาไหม้ และหญ้าปีศาจซ่อนเร้น รายละเอียด สูตรยาแปลกประหลาดที่สามารถหลอมรวมเข้ากับยาปกติได้ มันจะเป็นยาที่ไร้สี ไร้กลิ่น และไร้รสชาติ ถ้ากินไปช่วงเวลาหนึ่ง โดยไม่ได้รับยาแก้พิษ ร่างกายของคนผู้นั้นจะอ่อนแอลงจนถึงแก่ความตาย นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือสำหรับการสังหารเลย ถ้าจ้าวฝูหลอมยานี้เข้าไปกับยาอื่นๆ แล้วขายพวกมัน เขาจะสามารถฆ่าคนได้อีกมากมายเลยทีเดียว ในตอนนั้นจ้าวฝูก็รู้สึกเป็นกังวลเกี่ยวกับตลาดขึ้นมาในทันใด เพราะเขาอาจจะไม่สามารถใช้ของบริโภคอื่นที่ไม่ได้มาจากต้าฉินได้อีก เนื่องมาจากว่าใครจะรู้บ้างล่ะว่ามีคนอื่นกำลังทำแบบนี้อยู่อีกหรือเปล่า หากว่ามีคนกำลังทำแบบนี้อยู่เป็นจำนวนมากเหมือนเขาแล้วก็ พวกเขาจะไม่โดนยาพิษหรอกหรอ ยานี้นั้นจำเป็นต้องใช้หญ้าปีศาจซ่อนเร้นเพื่อกลั่น และเพราะหญ้าปีศาจซ่อนเร้นนั้น คือหญ้าที่อยู่ในระยะที่2มันหาได้ยากยิ่งกว่าหญ้าร้อยต้นกำเนิดซะอีก มันจึงค่อนข้างยากที่จะหามานั่นเอง แต่ในขณะเดียวกัน แม้ว่าเขาจะหามันมาได้ แต่มันก็ต้องใช้เวลานานในการเพาะปลูก จนกว่าที่เขาจะสามารถใช้มันได้นั่นเอง ดังนั้นจ้าวฝูจึงยังไม่คิดว่าจะต้องใช้ยาสูตรนี้เพื่อจัดการกับคนอื่นๆ จ้าวฝูจึงทำได้เพียงแค่เก็บมันเอาไว้ก่อน จากนั้นไม่นานจ้าวฝูก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่เขาได้พบว่ามีหญ้าปีศาจซ่อนเร้นถูกปลูกเอาไว้ทางตอนใต้ของเมืองแห่งนี้ จ้าวฝูจึงรีบเดินทางไปยังที่ที่ว่านั้นในทันที และพบว่ามีหญ้าปีศาจซ่อนเร้นถูกปลูกเป็นแถวเป็นแนวอยู่มากมาย มันสูงประมาณ10 เซนติเมตร ในขณะที่ใบของมันมีรูปร่างคล้ายกับดาบ พวกมันมีสีดำสนิท มีลักษณะที่ดูชั่วร้ายเป็นอย่างมาก จ้าวฝูก็ไม่คาดคิดเลยว่า เขาจะเจอหญ้าปีศาจซ่อนเร้นในเมืองศิลาสูงแห่งนี้ ถ้าเขาไม่ทำอะไรกับเมืองนี้แล้วก็ มันก็มีแนวโน้มที่เซียงเสาเทียนจะกลายเป็นนายเหนือแห่งภูมิภาคนี้ และการเติบโตของเขาก็จะไม่ถูกจำกัดด้วย แต่น่าเสียดายที่จ้าวฝูได้พบเขาก่อน และเขาก็ได้จัดสูตรยาปีศาจซ่อนเร้นนี้ถวายพานให้กับจ้าวฝู จ้าวฝูจึงสั่งการให้คนของเขาขุดหญ้าปีศาจซ่อนเร้นทั้งหมดขึ้นมา เพื่อนำไปปลูกที่เมืองต้าฉินเมื่อพวกเขากลับไป ในเช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อพระอาทิตย์ลอยเด่นขึ้นบนท้องฟ้า กลุ่มสำรวจทั้งสองกลุ่มก็ได้กลับมายังเมืองศิลาสูง ในตอนนั้นพวกเขาก็ไม่ได้ถูกต้อนรับโดยชาวเมืองที่เป็นมิตร แต่กลับเป็นกองทหารของต้าฉินนั่นเอง เมื่อเผชิญหน้ากับทหาร 20,000 คน ทหารทั้ง 600 คนก็กลัวขึ้นมาทันที และเลือกที่จะยอมจำนนในทันใด หลังจากที่ทำให้กลุ่มสำรวจทั้งสองกลุ่มนี้ยอมจำนนแล้ว จ้าวฝูก็ทำการเลือกย้ายเมืองศิลาสูง และเพราะว่ามันเป็นเมืองในระดับเริ่มต้น เมืองต้าฉินจึงได้รับค่าประสบการณ์ 110,000 แต้มในทันที ในที่สุด การเดินทางในครั้งนี้ก็ได้ข้อสรุป และจ้าวฝูกับกองทัพของเขาก็ได้เดินทางกลับไปยังเมืองต้าฉิน